ต้องมองอะไรให้ไกลกว่านี้ เราไม่ตำหนิคุณทุกอย่างทุกเรื่องที่เกิดขึ้น
ครับ
ถือว่าเป็นประสบการณ์และบทเรียนที่คุณจะนำไปแก้ไข นะคะอ่าแต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะขอคือ มาออกมาพูดแทนประชาชนทุกคนในประเทศคือ คุณจะ ลงเลือกตั้ง
ครับ
มีนโยบาย ที่จะโชว์ให้ คะแนนเสียงเนี่ยของคุณได้เป็น สองร้อยห้าสิบ คืออะไร ขอบคุณค่ะ
ครับ หรือว่าจะให้ตอบก่อนไหมครับหรือว่ายังไงฮะ ต่อเนื่องถ้าฮะต่อเนื่องแล้วตอบทีเดียวก็ยังคนตอบยังสองท่านเหมือนเดิมคือคุณณัฐพงษ์แล้วก็ทางคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะครับเชิญครับสุดท้ายนะฮะ
ดิฉันส
ไม่แล้วก็ไม่รู้เลยถามอะไร
มีมี ประเด็นต่อเนื่องยังจะมีอีกไหมฮะ
ไร้สาระอีกอะ
ท่านเดียวนะครับแล้วเดี๋ยวเราตอบนะครับเชิญครับสองท่านแหละฮะ
ค่ะ
ด้วยต่อเนื่องนะฮะ ต่อเนื่องนะครับแล้วเดี๋ยวสองท่าน
ค่ะสวัสดีค่ะดิฉันสวรักษ์โพงามนะคะจากกลุ่มสังคมนิยมแรงงาน ดิฉันคิดว่าคำพูดของเพื่อนดิฉันที่ชื่อพัชนีคำหนักไม่ได้หมายความว่า เอ่อ เมื่อไม่ได้เป็นรัฐบาล สิ่งที่มันเกิดขึ้นในชายแดนไม่ควรที่จะรับผิดชอบ ประเด็นของดิฉันก็คือว่า เราเลิกตั้งคำถามได้ไหมว่าใครยิงก่อน เราเลิกตั้งคำถามเราคือเราไม่มีทางรู้หรอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่ชายแดนแต่ที่เห็นได้ชัดเจนก็คือว่ามันมีความตาย มันมีชีวิตผู้คน ที่ถูกอพยพ และคนที่ตายเป็นคนจนทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นคนจนฝั่งไทยซึ่งเป็นทหารเกณฑ์ชั้นผู้น้อยหรือว่าทหารอาชีพชั้นผู้น้อย ไม่ว่าจะเป็นทหารกัมพูชาซึ่งก็เป็นทหารชั้นผู้น้อย ทุกคนล้วนเป็นคนจนที่ตายในสงครามไม่มีนายพลที่ตายในสงคราม
อ้าว เออ
สิ่งที่ฉันเห็นก็คือว่า แม้ว่าพรรคประชาชนไม่ได้เป็นรัฐบาลไม่มีอำนาจในการสั่งกองทัพแต่พรรคประชาชนสามารถ ที่จะรณรงค์เรื่องไม่เอาสงครามได้ ทุกอย่างมันสามารถคุยกันที่โต๊ะเจรจาเพราะฉะนั้น
ก็ทีมที่เขาไปที่ชายแดนไปยืน
คำถามต่อมาก็คือว่าก็เขมรยิงเราก่อนน่ะ คือประเด็นมันเป็นคำถามที่เล็กน้อยมากเลยอะถ้าหากเราต้องการสันติภาพกันอย่างแท้จริงคำถามก็คือว่าเราต้องการสันติภาพในชายแดนจริงหรือไม่ หรือว่าเราต้องการเห็นคะแนนจากความเป็นชาตินิยมกันแน่ สังคมทุกวันนี้มันเต็มไปด้วยเรื่องชาตินิยมคลั่งชาติ ดิฉันไปประท้วงสงครามมาบอกให้ดิฉันไปประท้วงที่ชายแดนดิฉันคือคนชายแดนจริงๆคือบ้านเกิดอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษ
ครับ
คำถามก็คือว่าเราจะยุติสงครามได้อย่างไรปัญหาเรื่องสแกมเมอร์เป็นปัญหาเล็กน้อยมากแม้ว่าสแกมเมอร์จะเป็นธุรกิจ
เล็กน้อยที่ไหนใหญ่ใหญ่เลยสแกมเมอร์ใหญ่เลย
ฟังก่อนว่าเล็กน้อยแบบไหน
ใจใจเย็นครับใจเย็นครับ
ดิฉันอธิบายได้ เรื่องสแกมเมอร์
ใหญ่เลยล่ะ
มันคืออาชญากรรมเราไม่ปฏิเสธว่ามันเป็นอาชญากรรม
ใหญ่เลยล่ะ
แต่สิ่งที่มันเป็นอาชญากรรมมันสามารถจัดการด้วยเครื่องมือของรัฐแต่ถ้าว่ารัฐมันไม่ยอมจับทำไม่ยอมจับอันนั้นเราจะต้องไปไล่ทุบเจ้าหน้าที่รัฐให้มันทำแต่ว่าไม่ใช่เอาระเบิดไป
ไปสิไป เก่งอย่างนี้ไปเลย
ไปปูพรมถล่มการทิ้งระเบิดไม่ได้ทำให้สแกมเมอร์หยุดนะคะ
ครับครับ
เพราะฉะนั้นข้อเสนอของดิฉันก็คือว่าดิฉันอยากให้พรรคประชาชนรณรงค์เรื่องการยุติสงครามอย่างแท้จริงไม่ใช่เหยียบเรือสองแคม
ครับ
เหยียบเรือสองแคมหมายความว่ายังไงปากหนึ่งต้องการสันติภาพแต่ปากหนึ่งส่งท้ายกองทัพ ให้ท้ายกองทัพ ข้อเสนอที่พรรคประชาชนดิฉันชอบมากเลยคือว่ายกเลิกการเกณฑ์ทหารเพราะการเกณฑ์ทหารคือการที่มนุษย์ไม่ควรทำต่อกัน มนุษย์ควรที่จะมีเสรีภาพในการเลือกไม่ใช่มีเสรีภาพในการบังคับภายใต้กฎหมายข้อเสนอเรื่องการยกเลิกการเกณฑ์ทหารอ่ะมันจะไปได้ยังไงกับสิ่งที่คุณให้ท้ายกองทัพอ่ะ
อะไรเนี่ยเอออะไรให้ท้ายตอนไหนเนี่ย
เพราะฉะนั้นนะคะ
ครับ
ดิฉันอยากให้พรรคประชาชนแสดงจุดยืนแม้ว่าไม่ได้เป็นรัฐบาลก็ตามนะคะ
เออไปบอก
ครับ
แต่สิ่งที่เราสามารถรณรงค์ได้นะคะเรามีประวัติศาสตร์การทำสงครามที่มีแต่ความตายเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นใน
รัฐบาล อ่าเยอะไปแล้ว
ครับ
ประวัติศาสตร์นะคะ
เยอะแล้วเยอะแล้ว
มันควรที่จะยุติ อย่างจริงจังคือ
ครับ
มัน